สวัสดีจ้า อีคีสวัสดีครับ เชฟอ้วนสวัสดีครับ <laughs> ป้าอ้อยมาฮอดบ้านแล้วเนาะจ้ะเนาะเพื่อนนะ เพิ่งจะขับรถมาถึงได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยเนาะจ้ะ มาถึงป้าอ้อยจะไปกินข้าวกินน้ำก่อนเนาะจ้ะเนาะ มาถึงบ้านแล้ว ดียังมีลม มีเปนอนใต้ต้นมะม่วงเนาะจ้ะเนาะ <laughs> เป็นอีคิวน้อยโบกมือทักทาย วันนี้วันสงกรานต์วันสุดท้ายแล้วเนาะจ้ะเล่นน้ำเหมือน <laughs> มาถึงบ้านอย่างปลอดภัยเนาะจ้ะเนาะ นี่นะจ๊ะ ต้นมะม่วงกระสอมะม่วงน้อยเนาะจ้ะเนาะได้กินหมากสุกมันแล้ว ส่วนกระท้อนก็กำลังออกหมากเนาะจ้ะ ขนุนต้นนี้ป้าอ้อยปลูกปีกายนี่ ปีก่อนนี่เนาะ มีลูกแล้ว พันธุ์สีชมพูเนาะจ้ะ นวลมันจะเป็นสีชมพู <laughs> อีคิว ขนุนออกลูกเต็มเลยเนาะจ้ะเนาะ อุ้ยหอนคักพี่น้องเอ้ยป้าอ้อยมาถึงบ้านแล้วนะจ๊ะเนาะ หอนคักหอนคัก ถึงบ้านแล้ว ยังบ่ทันได้ย่างเข้าไปเบิ่งแม่จันลาอยู่ เห็นเพิ่นเงียบ คือสิบ่อยู่เฮือนบ่เห็นมอเตอร์ไซค์เนาะ อันนี้ต้นผักกระโดนเนาะจ้ะนะ ขุดเอาอยู่ป่ามาปลูก ยอดงามงาม กินกับกะเย่อะไรนะ กินกับลาบ กระโดนน้ำนะจ๊ะ ขนาดข้างเฮือนมีแต่ต้นไม้เย็นๆนะเนี่ย ฮ้อนคัก ดูขนุน อันนี้หมากม่วง อหย่างบุ เขียวเสวยหรือเปล่า มันเป็นในตรงนี้รถไถดันมันก็เลยหักเนาะจ้ะเนาะ แล้วมันโป่งขึ้นใหม่ ต้นขี้เหล็ก อุ้ย หมากเม่ากำลังเป็นดอกพี่น้องจ๋า หมากเม่าใหญ่ เป็นดอกแล้ว ก็เดี๋ยวก็ได้กินหมาก ถ้าป้าอ้อยอยู่บ้านป้าอ้อยรดน้ำมัน มันก็สิจับหมากอยู่ดอก อันนี้ป้าอ้อยบ่อยู่เนาะ ก็เลยบ่มีหมาก ส่วนอันนี้ก็ผักหวานของเราเนาะจ๊ะเนาะ นี่ผักหวาน ผักหวานก็กำลังปรุง ฮ้อน เบิ่งหมากมี อุ้ยหมากมีสุกเหรอตัวนี้ หมากมีสุกเลย ถ้าตัดนี่บ่มได้มือสองมือสุกเลยจ้ะ ฟังเสียงเอาพี่น้องจ้ะ หมากมีมันอันนั้นเหรอ โอ้ฮ้อน นั่นนะ ขนุนมันแก่หมดทุกลูกเลยจ้ะ แต่ว่ามันหน่วยน้อย แต่อยากจะบอกว่ามังมีอันเนี้ยหวานหวานได้พี่น้องจ้ะ
อ้อยอ้อยเบิ่งนี่นะ
นวลกันหนาๆ เม็ดมันก็หวานหวาน แม่จันลาบ่อยู่ บ่เห็นมอไซค์
บ่ป่า เบิ่งนี่นะ
หมากมี
มี
ใบเหลืองแล้วนี่ มันสิตายได้นี่ หนอนกินเหง้ามัน เบิ่งพี่น้องเอ้ย มันเน่า มันหล่นลงมา บ่พากันกินมันได้นี่เนาะ แห้งแล้งขนาด
ป่า
มะยมต้นนี้ป้าอ้อยปลูกเลยเนี่ย แต่บ่มีหมาก รถบ่อยู่ โอ้ ฮ้อน
บ่
โอ้ย มะม่วงก็ดกๆ นะ
ดกเหรอ ดก
ป่า
ดูสิ ดู
ป้าอ้อยพาเบิ่งหมากม่วง นี่จ้ะ หมากม่วงต้นนี้น้องชายป้าอ้อยเป็นคนปลูกเลยนะ ม่วงใหญ่นะจ๊ะเนาะ
อ้อยเบิ่ง
ฮะ
มะม่วงนี่
เออ แม่นเหรอฮะ
อ้อย อ้อยพี่ มะม่วงอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว ดูต้นมะม่วงก่อน
อ้อย
เออ ใช่ใช่ มะม่วงต้นนี้น้องชายป้าอ้อยเป็นคนปลูกกับต้นข้างหลังนะจ๊ะเนาะ ส่วนต้นนี้เพิ่งเอามาปลูก ต้นนี้ปลูกใหม่ปีกาย ปีก่อน นี่เนาะจ้ะ พันธุ์เดียวกันนั่นแหละ หน่วยใหญ่มาก ดกดก ส่วนมะม่วงแอปเปิลมันมะม่วงแอปเปิลมันบ่ขึ้นเนาะจ้ะ อันนี้เป็นมะม่วงแอปเปิล แต่ว่าเขียวเสวยใหญ่หันขึ้นอยู่ มีหมากอยู่หมากหนึ่ง แล้วก็พูนมะม่วงแอปเปิลต้นข้างในผู้บ่เป็นหมาก เขียวเสวยก็บ่เป็นเนาะจ้ะ อุ้ยฮ้อน
ม่วง
แอปเปิลไม่เป็นลูก เขียวเสวยก็ไม่จับลูกนะจ๊ะ
ม่วงม่วง
ดกคักเพิ่งหน่วยนี่ใหญ่ใหญ่พี่น้องจ้ะ อันนี้ต้นมะกอกด้วยจ้ะ
<laughs>
<laughs>
เบิ่งม่วงเลย
หน่วยละกิโลไปเลยนี่ ถ้ามันอยู่ไอ้แบบดินซุ่มน้ำซุ่มเนาะจ้ะ มันเป็นมะม่วงใหญ่ป้าอ้อยซื้อ
เบิ่งเบิ่งม่วงเลย
มาปลูกหลายต้น เบิดเงินหลายพันจะซื้อต้นไม้มาลง
ตรงนี้ นี่นะ ม่วงนะ
หมดหลายพันซื้อต้นไม้มาลง
เก็บ ม่วงเหรอ
อันนี้ก็น้องชายป้าอ้อยเป็นคนปลูกต้นนี้
ต้นเหรอ
คนปลูกไม่ได้กิน เสียไปแล้ว
บุกป่า
ฮ้อนคัก แม่จันลาบ่อยู่เฮือน
บุกป่า
อู้อยู่ใต้นี่เย็นดีเด้มันลม
มีป่า
มีป่าเหรอ
เออ
<laughs>
<laughs>
หาปีมาผูกอยู่ใต้ต้นไผ่แล้วมันเย็นนะจ๊ะเนาะ
น้องไฟ เนาะ
กอไผ่อันนี้ ถ้าเฮาหดน้ำมันสิแตกในนี่ฮะ แตกอ้อมกอ โอ้ยฮ้อนจ้ะพี่น้องจ้ะ อีคิวเบิ่งหน้าอีคิว อีคิวร้อนไหมเบิ่ง
พี่ ครับ
เงินปล่อยหกขนาด ต้นหมกต้องอันนั้นก็กำลังออกลูกนะจ๊ะ
ม่วงเลยนะนะ
มะม่วงกระดุกอยู่
ยกดู บุกป่าไปดู
ย่างลงมาเบิ่งแม่จันลา
นั่ง
เรายังบด
นั่งนั่ง
ตอนนั้นนะจ๊ะเนาะ เรายังบ่อยู่เฮือน
เนียวเนียว
ย่าง ย่างขึ้นเฮือนแล้วนะจ๊ะ
เนียว
เบิ่งมะเขือพวง
โอ้ย
กำลังงามป้าอ้อย
เนียว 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 เนียว
ตำน้ำพริกกะปิกินเอาจ้ะเนาะ นะคะ
เนียวเนียว เนียว เนียว
สวัสดีจ้าทุกคน
สวัสดี
นี่สวัสดี FC หน่อยมาแล้วสวัสดีครับ <laughs> หลานไซล่า อันนี้พ่อหวันเนาะจ้
เนียว เนียวปะ
สวัสดีครับ
า <laughs>
ร้อน
เพิ่งจะได้เห็นหน้าพ่อหวัน บ่ได้เห็นโดนพ่อน้องหญิงบ่ถ่ายคลิป <laughs> หนุ่มบ้านนาไม่ลงคลิปเลย อันนี้ก็แม่ตูนเนาะจ้ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ไอ้หญิง
อันนี้ก็ น้องหญิงนะ มันย้อนแสงเนาะจ้ะเนาะ อันนี้กับน้องๆที่อยู่บ้าน <laughs> กำลังออกมาหยั่วไปคาบเอาแนวล้างจานมาอีกแล้วนะ
เดี๋ยวอัตลุมล้างอันนี้เมื่อวานนี้
มาน้อยกำลังดื้อ
เนียว
น้อง
เนียว
ย้อนแสง
เนียว
อันนี้โอ้ยย้อนแสงเอ้ย
มีแต่ห้องย้อนเสียงดิ
น้องหญิง ปอยมีข่าวดีเด้อปอยสิได้หลานเพิ่มอีกแล้วได้ไหม
เนียวปะ
หลานกำลังสิอันนั้นอีกแล้ว
เตะ
มีหลานอีกหนึ่งคนกำลังรอลุ้นว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย ส่วนอันนี้หัน <laughs>
เอาทานลุก
เท่าทารก
เนียวเนียว
บ่ใหญ่จักเทื่อนี่หัน
เนียว เนียว
อันนั้นอันน้องอันแหละวัดดีอีกแล้วลูกก้อย <laughs>
เห็นกล้องก็ได้วัดดียามหันดี
อันนี้หัน ใหญ่เป็นบ่าวแล้ว
เตะ
แต่อันนี้หันยังอยู่สำเก่า <laughs> หอนหอน
เลือกสีเลยเลย
เออ มะม่วงดกดกนั่นจ้ะเนาะ อู้ป้าอ้อยฮ้อนฮ้อนบักคักเลยย่างลงไป จ้ะสำหรับคลิปนี้ป้าอ้อยก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ป้าอ้อยหน่อยเด้อจ้ะเด้อแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะเนาะและคลิปต่อๆไป ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ นะ